ข้างหน้าแหละข้างหน้าชอป่าข้างหลังขี่สบาย
เป็นไงครับเสียรัง
ได้เรื่องได้เรื่อง
ช่างตูนเป็นไง เขาท่าเปล่า
กลับไปตอนไหนวะเนี่ย
ฮะ ไม่ไหวยกมือนะ
โอ้ยช่างตูนบอกขี่ได้สบายอย่างเงี้ย
ท่านเนินที่เราขึ้นเนินอะไรนะตรงนู้นอ่ะ ฮะพี่หลานที่ขึ้นครั้งแรกอ่ะที่เป็นหินนะที่พี่เอให้น้ำอ่ะ
ขี่ไม่รอพี่บอยกันเลยอะ
หินสรรหา
หินสนหานะ
ต้องให้ไปเมื่อ
แต่ไม่ได้ขึ้น
โอ้โหสาดกันมามันเลยไม่มีฝุ่นนะ
แต่ ผมว่าช่างตูนไปได้เพราะมันเป็นขึ้นปื๊ดแล้วมันก็หยุด มันเป็นพักไงมันไม่ได้ขึ้นเลย เนี่ยติดแล้วเนี่ย พัดลม ติดแล้วก็หยุด นะครับสภาพ
ป่าสมบูรณ์เห็ดขึ้นจังเลยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกเขาอะไรนะ
เขาท่ามะนาว
นะครับ สมบูรณ์มากครับฝนตกมาเขียว ขจี เขาท่ามะนาวครับ พวกเราชาวคนเบิกทาง
ไอ้เหี้ยกูโดนบุ้งหรือเปล่า
เดี๋ยว
คันหน้าไอ้ห่า
หยุดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปต่อตอนต่อไป